แมลงปีกแข็ง แมลงสวยงาม แมลงทับทิม มีหลายสีพี่น้อง สีแดง สีหยังล่ะเนี่ยนี่ สีม่วง
มรกต
สีเขียว
เขียวทับทิม
โอ้ คุณงามครับ
ไอ้แดงทับทิม แดงมรกต มีสี่สี ห้าสี
เก่งรถมาอยู่หั่นล่ะ
นี่ก็สิเอิ้น ตัวนี้ก็สิเอิ้นเขียวทับทิม
บนแดงบ่
ทับทิม ตัวแดงทับทิม เขียวทับทิม มันก็สิมีแดงทับทิม
นี่ปิดลอยเลยบาดนี้
ตัวนี้แดงทับทิม เห็นบ่ สิต่างกัน
เคยมาอยู่
ตัวนี้เขียวมรกต
โอ้ คันถืกแดดนี่เหลื่อมงามแท้เด้
ตัวนี้ก็สิเขียวมรกต เขียวทับทิม
ถืกแดดนี่สีงามๆ นะ
นี่เขียวทับทิม ตัวนี้นี่แดงทับทิม แดงสยาม